ยินดีต้อนรับ ประธานกรรมการและคณะกรรมการการประเมินข้าราชการครูและบุคลากรทางการศึกษา เพื่อขอมีวิทยาฐานะครูชำนาญการด้วยความยินดียิ่ง ข้าพเจ้า นางรัตนาคุณาวงษ์ ข้าราชการครูโรงเรียนบ้านหนองนกปีกกา อำเภอเมือง จังหวัดตาก สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาตาก เขตหนึ่ง ประวัติผู้ขอรับการประเมิน ข้าพเจ้า นางรัตนาคุณาวงษ์ ครูโรงเรียนบ้านหนองนกปีกกา เกิดเมื่อวันที่ ยี่สิบเจ็ด เดือนตุลาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสิบสาม ปัจจุบันอายุ ห้าสิบ ปี ประวัติด้านการศึกษา ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด สำเร็จการศึกษาระดับประถมศึกษาจากโรงเรียนชุมชนบ้านวังหิน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด สำเร็จการศึกษาระดับมัธยมศึกษาจากโรงเรียนตากพิทยาคม ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม สำเร็จการศึกษาระดับอนุปริญญา วิชาเอกการศึกษาปฐมวัย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบหก สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาตรี ศึกษาศาสตร์บัณฑิต วิชาเอกการศึกษาปฐมวัย ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบ สำเร็จการศึกษาระดับปริญญาโท ศึกษาศาสตร์มหาบัณฑิต วิชาการบริหารการศึกษา มหาวิทยาลัยพิษณุโลก ประวัติด้านการปฏิบัติงาน ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยห้าสิบแปด เริ่มรับราชการตำแหน่งครูผู้ช่วย โรงเรียนบ้านธงชัย อำเภอแม่สอด จังหวัดตาก ปีพุทธศักราช สองพันห้าร้อยหกสิบสาม จนถึงปัจจุบัน ดำรงตำแหน่งครู คศหนึ่ง โรงเรียนบ้านหนองนกปีกกา รวมอายุราชการ หก ปี งานที่ได้รับมอบหมายด้านการสอน รับผิดชอบการสอนระดับปฐมวัย งานพิเศษที่ได้รับมอบหมาย หนึ่ง งานครูประจำชั้น ระดับชั้นอนุบาลสอง สอง งานครูเวรประจำวัน รับผิดชอบในวันจันทร์จนถึงวันศุกร์ สาม หัวหน้าพัสดุงาน สี่ งานกิจการนักเรียน ห้า งานปกครองนักเรียนปฐมวัย หก งานเกณฑ์เด็กเข้าเรียนระดับปฐมวัย เจ็ด กิจกรรมจิตอาสาระดับปฐมวัย การปฏิบัติงานและผลงานต่างๆ เพื่อรับการประเมินขอเลื่อนวิทยาฐานะครูชำนาญการ ด้านที่หนึ่ง ด้านวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ ตอนที่หนึ่ง การมีวินัย ข้าพเจ้าประพฤติปฏิบัติตนให้เป็นผู้ที่มีระเบียบวินัยในตนเอง โดยยึดถือปฏิบัติตามกฎ กติกา มารยาท ขนบธรรมเนียม และแบบแผนอันดีงามของสังคม เป็นแบบอย่างที่ดี และเป็นผู้นำในการเสริมสร้างการพัฒนาด้านวินัย คุณธรรม จริยธรรม และจรรยาบรรณวิชาชีพ เพื่อให้สังคมศรัทธาและชื่นชมในอาชีพครู ตอนที่สอง การประพฤติปฏิบัติตนเป็นแบบอย่างที่ดี ข้าพเจ้าปฏิบัติงานด้วยความอุตสาหะ ขยัน อดทน มุ่งมั่นและรับผิดชอบ เพื่อให้งานบรรลุเป้าหมายอย่างมีคุณภาพ ยึดมั่นในคุณธรรม จริยธรรม มีความศรัทธาและปฏิบัติตนตามหลักศาสนา ดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม โดยคำนึงถึงการเคารพสิทธิของผู้อื่น ยึดมั่นในการปกครองระบอบประชาธิปไตย อันมีพระมหากษัตริย์ทรงเป็นประมุข เป็นแบบอย่างที่ดี ทั้งทางกาย วาจา และใจ วางตัวเป็นกลางทางการเมือง ไม่ฝักใฝ่ฝ่ายใดฝ่ายหนึ่ง ตอนที่สาม การดำรงชีวิตอย่างเหมาะสม ข้าพเจ้าดำรงชีวิตตามแนวหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียง ดำรงตนอยู่บนพื้นฐานของความพอดี เป็นผู้ที่มีการวางแผนการใช้จ่ายเงินอย่างประหยัดอดออม ละเว้นจากอบายมุขและสิ่งเสพติดทุกชนิด ติดตามข่าวสารจากสื่อต่างๆอยู่เสมอ เข้าศึกษาอบรมดูงานตามโอกาสต่างๆ ให้คำปรึกษาแนะนำด้านวิชาการแก่เพื่อนร่วมงาน และบอกข่าวสารที่เป็นประโยชน์ต่อนักเรียน ตอนที่สี่ ความรักและศรัทธาในวิชาชีพ ข้าพเจ้ามีความมุ่งมั่น มีใจรักและศรัทธาในจรรยาบรรณวิชาชีพครู เข้าร่วมในการพัฒนาวิชาชีพครู สู่ความเป็นเลิศ และทางวิชาการอย่างสร้างสรรค์ เข้าร่วมประชุมอบรมสัมมนา และศึกษาดูงานในเรื่องต่างๆอยู่เสมอ เป็นคณะกรรมการการตัดสินการแข่งขันกิจกรรมต่างๆของโรงเรียน และกลุ่มโรงเรียน ตอนที่ห้า ความรับผิดชอบในวิชาชีพ ข้าพเจ้าตั้งใจปฏิบัติการสอนอย่างเต็มความสามารถ มาปฏิบัติงานก่อนเวลา และกลับหลังเวลาเลิกทำงาน มีการสอนซ่อมเสริมให้กับนักเรียนในช่วงหลังเลิกเรียน จัดวางแผนการปฏิบัติงานอย่างเป็นระบบ จัดทำการวิเคราะห์ผู้เรียนรายบุคคล ให้ความรัก ความเมตตา กรุณาต่อนักเรียน เอาใจใส่ ช่วยเหลือ ส่งเสริม และให้กำลังใจนักเรียนทุกคนด้วยความบริสุทธิ์ใจ ออกเยี่ยมบ้าน และพบปะพูดคุยกับผู้ปกครองนักเรียน ด้านที่สอง ด้านความรู้ความสามารถ ส่วนที่หนึ่ง การเป็นผู้มีความสามารถในการจัดการเรียนการสอน ข้าพเจ้ามีความสามารถในการจัดทำหลักสูตรอย่างเป็นระบบ จัดทำแผนการจัดการเรียนรู้ จัดทำสื่อการเรียนการสอนผ่านระบบออนไลน์ และนำไปใช้ได้อย่างสอดคล้องกับกระบวนการจัดการเรียนรู้ มีแฟ้มสะสมผลงาน จัดเก็บผลงานอย่างเป็นระบบ ออกแบบกิจกรรมการเรียนรู้อย่างหลากหลาย ส่งผลให้ผู้เรียนได้รับการพัฒนาตามที่ต้องการให้เกิดขึ้น ส่วนที่สอง การพัฒนาตนเองเพื่อเพิ่มพูนความรู้และทักษะในสาขาหรือกลุ่มสาระที่รับผิดชอบ ข้าพเจ้ามีการศึกษาค้นคว้าหาความรู้ด้วยวิธีต่างๆ จากการประชุม อบรม สัมมนาทางวิชาการ การศึกษาค้นคว้าจากเอกสารทางวิชาการ การจัดทำเอกสาร ใบความรู้ ใบงาน แบบทดสอบ สื่อ และแผนการจัดการเรียนรู้ เป็นวิทยากรให้ความรู้แก่หน่วยงานต่างๆ ให้ความร่วมมือทั้งด้านวิชาการและวิชาชีพ ด้านที่สาม ด้านผลการปฏิบัติงาน ข้าพเจ้าได้ดำเนินการวางแผนการจัดการเรียนรู้ จัดทำแผนการจัดประสบการณ์ทั้งสี่สาระการเรียนรู้ โดยเน้นพัฒนาการทั้งสี่ด้าน คือ ด้านร่างกาย ด้านอารมณ์ ด้านสังคม และด้านสติปัญญา จัดกิจกรรมโดยเน้นผู้เรียนเป็นสำคัญ เน้นให้ผู้เรียนคิดเป็น ทำเป็น แก้ปัญหาเป็น มีคุณธรรม จริยธรรม และสามารถพึ่งตนเองได้ จากการทุ่มเท มุ่งมั่น ปฏิบัติงานอย่างเต็มกำลังความสามารถ ส่งผลให้ข้าพเจ้าได้รับรางวัลและมีผลงานที่ภาคภูมิใจดังนี้ ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบ ได้รับรางวัลบุคลากรยอดเยี่ยม ประเภทรางวัลครูผู้สอนยอดเยี่ยม ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ครูผู้สอนนักเรียน ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง ชนะเลิศกิจกรรมการแข่งขันตอบปัญหาสุขศึกษาและพละศึกษา งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับกลุ่มโรงเรียน ครูผู้สอนนักเรียน ได้รับรางวัลระดับเหรียญทอง รองชนะเลิศอันดับหนึ่ง กิจกรรมการสร้างภาพด้วยการฉีกตัดปะ ระดับชั้นปฐมวัย งานศิลปหัตถกรรมนักเรียนระดับกลุ่มโรงเรียน ปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ได้รับรางวัลครูดีศรีพว ระดับปฐมวัย โครงการตลาดนัดวิชาการ เปิดบ้านเล่าขานเรื่องดี ตลาดนัดเคลื่อนที่ ร่วมเรียนรู้สู่ปัญญา ข้าพเจ้าได้ยึดมั่นในอุดมการณ์และจิตวิญญาณความเป็นครูอันสูงส่ง พร้อมปฏิบัติหน้าที่ด้วยความมุ่งมั่น ทุ่มเท และเสียสละ ยึดผลประโยชน์ของส่วนรวมเป็นที่ตั้ง และจะขอตั้งปณิธานว่า จะตั้งใจอบรมสั่งสอนศิษย์อย่างสุดความสามารถ ถ่ายทอดความรู้ให้แก่ศิษย์จนแตกฉาน โดยมิปิดบังอำพราง ในโอกาสนี้ ข้าพเจ้าขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการที่ให้เกียรติมาประเมินการขอมีวิทยาฐานะครูชำนาญการ และขอน้อมรับข้อแนะนำ พร้อมนำไปปฏิบัติและพัฒนางานให้ดียิ่งขึ้น